สวัสดีค่ะเจอกันใน บี แอล เอ็น ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวพีชนะคะ นะคะ นี่นะ นี่นะคะก็จะเป็นพีชนะคะ ข้างหน้านะคะ นี่ก็จะเป็นแพ็กเกจนะ นี่นะคะก็จะเป็นพีช น่ารักมากเลยนะคะ ตูด <laughs> นะคะ เมื่อกี้เห็นอะไรก็ขออภัยด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ ข้างในนะคะก็จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะ
ชู้เหรอ คนคนนั้นเป็นชู้รักของพนักงานที่ถูกผู้หญิงสีแดงฆ่าอย่างนั้นเหรอ
เนี่ยค่ะ
ถึงจะเป็นชู้ก็เถอะ
นี่นะ
แต่พอเห็นคนที่รักถูกฆ่าต่อหน้าต่อตาอย่างทารุณคงทั้งช็อกทั้งโกรธ
นี่นะคะก็จะเป็น
ก็เลยหาโอกาสที่จะได้แก้แค้นมาตลอด
พีชนะ
สิบห้า ปีละมั้งนะ
โอเค เดี๋ยวเรามาดูพีชกันลูกๆกันเลย นี่นะคะ เป็นพีชนะ ก็จะเป็นลายเส้น
เฮ้ยนายตู้เก็บจานเลยเหรอเนี่ย มาอยู่นี่ได้ยังไงกันล่ะ
ไอบุ นี่นะคะ เราบีบกันเลย
ใครกันนะเด็กคนนี้
บีบไม่ได้นะขออภัยด้วยนะ
Thank you ที่ช่วยหาให้นะ เออ
อันนี้นะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะ
นี่เหรอ ก็ลำบากเลย ภาพนั้นขึ้นมาหลังจากสาวเรียกเข้า
ก็จะมีรูปเป็นรูปเหมือน
ก็แปลว่า
กุหลาบนะคะ
ก่อนแล้ว
ตรงนี้นะคะก็จะเขียนว่า
นี่เขาจงใจให้เราเห็นอย่างนั้น
I แล้วเหมือนลักษณะเหมือนลูกพีชนะ แล้วก็พีชนะคะ
อะไร
แล้วคำว่ามินิ แพ็กเกจนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ คำว่า I love peach นี่นะคะ ก็อันนี้นะคะ ซื้อมา เดี๋ยวค่อยบอกในคลิป นี่นะคะ ใต้คลิปที่เขาสำหรับพิมพ์นะคะ ไอ้ตรงมีวันที่นะคะ เดี๋ยวพิมพ์ไม่บอกนะคะว่าราคากี่บาท ซื้อที่นี่ซื้อที่เซ็นทรัลพลาซ่าพิษณุโลกนะคะ ของแท้เต็ม สองร้อยเก้าสิบเก้าเป็นต้นไปค่ะ ตั้งแต่ร้อยกว่านะคะ นี่นะคะ นี่มากเลยนะ ไอเต้นเส้นเปาเชนะคะ ก็จะเป็นสีชมพู นะคะ คลิปนี้นะคะ ก็จบกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย